เปิดเปิดขวดสีออกมา ยังไงก็เลอะ ใช่ไหม อืมยังไงก็เลอะครูพยายามบอก มึง ไม่เคยสำเร็จครูสอนเรื่องนี้ไม่เคยสำเร็จ อากาศมันไม่เข้าไปแทนที่หรอกความชื้นมันออกนะครับแต่นี่ครูก็ไม่ไม่กวนมานะครับไม่ได้กวนมาก็ดึงออกจากตู้เพราะตอนที่ครูบอกแต่แรกอ่า ทีนี้อันนี้กระจอกง่าย ถ้าเรียนไม่อยากไม่อยากเดินนักเรียนก็หา นักเรียนจะทำเป็นภาษาสีก็ได้
หน้าตัวเอง ผสมน้ำแล้วดื่มเข้าไป
เล่นดนตรีไม่เป็นสักอย่าง
ที่ครูส่งให้อ่ะต้องลงสีอะไรก่อนเมฆ เซตเดียวพอลูก คิดไว้ว่าหนูอยากจะทำ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพระอาทิตย์ตกนะครับให้นักเรียน